คุณผู้ชมครับ คุณเห็นอะไรข้างในไหมครับ ซูมเลยครับ คุณเห็นอะไรไหมครับ ไอเหลนแม่งอยู่ข้างใน เห็ดเค เราก็ต้องทำการช่วยเหลือ เจ้าเหลนหน่อยนะครับผมทำการเอาตีนเขี่ยให้มันออกไปนะฮะ ตีนเขี่ย นั่นออกไปจริงนะฮะ มันออกไปหรือยังฮะ ออกไปแล้ว นะนี่ฮะคือการทำบุญทำทานนะให้กับเจ้าเหลนนะแล้วมันหายไปไหนแล้วล่ะ ช่วยมึงปุ๊บแล้วมึงไม่เคยให้ตอบค่าตอบแทนเลย เราไม่ต้องหวังค่าตอบแทนนะครับผม เนี่ยนี่คือบทเรียนที่ต้องการ ให้ รู้ว่าการทำบุญนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะเอาแล้วเด็กเปรตวิ่งไปไหนนะ โอเคครับเป็นการทำบุญที่ดีที่สุดนะบ๊ายบายครับผม